สวัสดีค่ะ Happy Birthday T.A. Autosales ค่ะ เดือนกันยายนนี้ค่ะ ครบรอบ 10 ปีค่ะ ของบริษัท T.A. Autosales แล้วค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ในเดือนกันยายน เดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ลูกค้าทราบค่ะ พิเศษสุดนะคะสำหรับลูกค้าค่ะ วันที่ 12 และ 13 กันยายนนี้ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีวันละ 15 คันค่ะ พิเศษสุดวันที่ 12 กันยายนค่ะ นอกจากถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีแล้ว เรายังมีน้ำมันเฟืองท้ายฟรีให้อีกด้วยค่ะ และฟรีค่าบริการค่ะ และถ้าหากลูกค้าสนใจเปลี่ยนอะไหล่ตัวอื่นนะคะ ส่วนลดค่าบริการถึง 50%ค่ะ ถ้าหากสนใจนะคะ วันที่ 12 เข้ามารับคิวได้ที่จุดบริการแจ้งซ่อม T.A. Autosales ได้เลยค่ะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจรถ Yamaha ค่ะสำหรับเดือนกันยายนนี้ค่ะสำหรับตัว X-Max นะคะ เรามีส่วนลดให้ถึง 13,000 บาทค่ะ หมดเขต 30 กันยายนนี้นะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจรถ Yamaha NMAX และ Aerox ค่ะ จัดไฟแนนซ์เราเริ่มต้นฟรีดาวน์ค่ะ ยังแถมฟรีจดทะเบียนพรบฟรีประกันรถหายค่ะ และในส่วนของ Yamaha Finn และ Fazzio ค่ะ Yamaha Finn นะคะ เรายังฟรีตะกร้าหน้าและกันลายค่ะ ส่วน Fazzio ก็ยังคงฟรีจดทะเบียนพรบค่ะ ในส่วนของแถมพิเศษค่ะ เรายังฟรีประกันอุบัติเหตุชดเชยรายได้จนถึง 30 กันยายนนี้ค่ะ เช่นเดียวกับ Yamaha PG1 ค่ะ ยังฟรีจดทะเบียนพรบและชดเชยรายได้ค่ะ และเร็วๆนี้ค่ะ จะพบกับ Yamaha Aerox ตัวใหม่ค่ะ อย่าลืมติดตามในคลิปหน้านะคะ และถ้าหากคุณลูกค้าสนใจรถ Yamaha และโปรโมชั่นดีๆ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะ ที่ Yamaha t e r a c e l ค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ